ชายชุดดำ พวกแกจะทำอะไรกันแน่ กงเยคิดในใจ จะให้ข้อมูลสำคัญนี้หลุดไปไม่ได้ คืนนี้ฉันต้องตามไปจนถึงที่ซ่อนตัวของเจ้าพวกนั้น
กงเย่วิ่งตามรถม้าไปโดยทิ้งระยะห่างๆ เจ้าพวกนั้นออกจากนอกเมืองไปทางใต้ จะไปถึงไหนกันนะ เมื่อถึงป่าสนนอกเมือง รถม้าเริ่มชะลอตัว
ชายชุดดำที่อยู่ในรถม้าบอกอาตง คนติดตามลงไปจัดการมันซะอาตงลงจากรถม้า แกเป็นใครกัน ตามนายท่านมาทำไม อย่าอยู่เลย
การต่อสู้เริ่มขึ้น อาตงเข้าโจมตีด้วยกระบวนท่าหมัดซ้ายขวา กงเย่หลบหลีกแล้วสวนกลับ อาตงล้มลงอย่างง่ายดาย ชายชุดดำลงจากรถม้า ปราณทมิฬก่อตัวที่มือ ปราณมืดคำราม พลังปราณพุ่งใส่กงเย่
ฝีมือใช้ได้นี่ ชายชุดดำเอ่ย ปราณโลหิต ลำแสงสีแดงพุ่งออกจากมือชายชุดดำ กงเย่หมุนหลบพร้อมโจมตีสวนกลับ แกนะแก ใครจะให้บุกอยู่ฝ่ายเดียวกันล่ะ ชายชุดดำพุ่งเข้าโจมตีด้วยความโมโห
เจ้านี่ พลังภายในและกระบวนท่ายังอ่อน เราต้องโจมตีมันในระยะประชิดจะได้เปรียบ เสียงหอบของชายชุดดำ ชายชุดดำรวบรวบพลังจากแหวนปราณมืดแพร่กระจาย อสูรทมิฬจงตื่นขึ้น วงแหวนเวทไหลเวียนรอบตัวอาตง พลังปราณสีดำห่อหุ้มทั่วกาย
ชายชุดดำเอ่ย อาตง ในที่สุดก็เจอคู่ต่อสู้ให้เจ้าทดสอบพลังแล้ว อย่าทำให้ข้าผิดหวัง น้อมรับคำสั่งนายท่าน ข้าจะไม่ทำให้นายท่านผิดหวัง กงเย่มองดูต้นกำเนิดของพลังมาจากแหวนเลือดนั้นสินะ อาตงพุ่งเข้าโจมตีกงเย่อย่างรวดเร็ว อ่าเจ้านี่ความแข็งแกร่งและความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล กงเย่คิดในใจ เจองานหินเข้าแล้วสิเรา
ชายชุดดำรอจังหวะโจมตีกงเย่จากวงนอก กงเย่ได้จังหวะเข้าประชิด ซัดอาตงล้มลงไป แต่แล้วปราณมืดก็ปลุกอาตงขึ้นมาอีก
อาตงมองไปที่กงเย่ เขาตั้งท่าพร้อมโจมตี พลังความมืดไหลเวียนทั่วตัวอาตง
กงเย่เอ่ย บ้าจริง ทุกครั้งที่ฟื้นขึ้นมา พลังมันก็เพิ่มขึ้นมาด้วย กงเย่รวบรวมสมาธิ พลังชี่ไหลริน เขาใช้ฝ่ามือมังกรขั้นหนึ่ง เสริมแรง เพิ่มพลังและความเร็วขึ้นอีก ทั้งคู่เข้าปะทะกันอีกครั้ง ความรุนแรงทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กงเย่ด้วยจังหวะชกเข้าที่ลำตัวอาตงจนสั่นสะท้าน อาตงก็ซัดเข้าที่ตัวกงเย่อย่างจังเหมือนกัน ชายชุดดำพุ่งเข้ามา ฝ่ามือสลายวิญญาณ เสร็จข้าละ เจ้าโดนพิษของข้าเข้าไปแล้ว ฮ่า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  กงเย่กระเด็นล้มไปไกล เสียงหอบของกงเย่ดังขึ้น ไม่ได้การแล้ว เราต้องกำจัดทีละคน ตอนนี้ต้องรวบพลังสกัดไม่ให้พิษไหลเวียนสะดวก อาตงเดินตามหากงเย่ในป่าสน ออกมาสิเจ้าหยุ่ม การต่อสู้มันยังไม่จบ อาตงเอ่ยพลางมองหากงเย่ พิษสลายวิญญาณใช้เวลา สองถึงสาม นาทีจะเริ่มออกฤทธิ์ เราต้องรีบปิดฉากให้เร็วที่สุด เราต้องใช้เวลารวบรวมพลังสกัดพิษสักครู่ กงเย่หลบอยู่หลังต้นสนใหญ่ เขารวบรวมพลังประจุลงในดาบ ต้นตอของพลังคือชายชุดดำ จังหวะนี้แหละ กงเย่พุ่งเข้าโจมตีอาตงจากด้านหลังด้วยวิชาดาบสุริยัน อาตงร้องก่อนจะล้มลงขยับไม่ได้ กงเย่เดินเข้าไปใช้พลังสกัดจุดลมปราณไม่ให้อาตงเคลื่อนไหว เขามองไปที่แขนของอาตง นี่มันรอยอักขระอะไรกัน กงเย่มองดู ชายชุดดำเดินเข้ามาจากเงามือ ตูม เข้าซัดฝ่ามือใส่กงเย่ล้มไป ชายชุดดำเดินเข้าประชิดตัวเตรียมจะเผด็จศึก กงเย่กระโดดหมุนโจมตีสวนกลับ เสร็จข้าละ เข้าประชิดตัวได้แล้ว กงเย่โจมตีชายชุดดำอย่างว่องไวและรวดเร็ว เหลือเวลาไม่นานก่อนที่เราจะขยับไม่ได้ ต้องรีบแล้ว กงเย่พุ่งใส่ซัดฝ่ามือไม่ยั้ง โดยไม่เปิดโอกาสให้ชายชุดดำฟื้นพลังให้อาตงได้ ฝ่ามือมังกรเทวะ กงเย่ร้องขึ้น ก่อนซัดกระบวนท่าใส่ชายดำลอยหายไป อ้าชายชุดดำหมดสภาพ แอบเฝ้ามองกงเย่ก่อนจะหนีหายไป
ข้าคงต้องพักสักครู่แล้ว เค
เจ้าคนใส่หน้ากาก